อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ก็คือ บนโลกใบนี้ยังมีความลี้ลับที่เหนือคำอธิบาย และเมื่อถึงเวลา ความลี้ลับนั้นอาจพร้อมจะกลืนกินเราอย่างโหดร้าย ตำนานคืนสาปสยองปอบแมวดำคืนชีพ ยังคงเป็นคำเตือนใจจากชาวบ้านที่เคยประสบเหตุ พวกเขาไม่กล้าเอ่ยถึงมันมากนัก เพราะกลัวว่าจะเป็นการดึงดูดมันกลับมาอีก บางคนเริ่มเก็บแมวดำเลี้ยงในบ้านอย่างหวาดระแวง เพราะกลัวว่ามันจะถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง บางคนคิดจะย้ายหนีไปอยู่ที่อื่น แต่ท้ายที่สุดก็ต้องปักหลักสู้ เพราะที่นี่เป็นบ้านเกิดของพวกเขา ทว่าทุกครั้งที่ราตรีเข้าครอบงำหมู่บ้าน ทุกครั้งที่ไร้แสงจันทร์ บรรยากาศมืดมิดและเสียงลมหวีดหวิว ก็จะปลุกความหวาดกลัวขึ้นในใจผู้คนอีกครั้ง เสียงอื้ออึงของแมวที่ร้องบางครั้งในที่มืด หรือเงาลางเลือนของสัตว์สีดำที่กระโจนผ่านหลังคาบ้าน ก็พอจะทำให้หัวใจเต้นแรงไม่เป็นส่ำ เหมือนคำสาปที่ไม่เคยถูกลบล้างไปได้อย่างสมบูรณ์ เราอาจไม่มีวันหลุดพ้นจากมันอย่างแท้จริง นั่นคือประโยคสุดท้ายที่พ่อเฒ่ามั่นบอกกับปุ้มก่อนที่เธอจะจากลา มันไม่ใช่การข่มขวัญ แต่เป็นการเตือนว่า ปอบแมวดำนั้นเกิดขึ้นจากพลังความแค้นและคำสาปโบราณของมนุษย์เอง และตราบใดที่มนุษย์ยังมีความอาฆาตมาตร้าย คิดกันด้วยโมหะอยุติธรรม เส้นทางให้วิญญาณมืดเหล่านั้นย้อนกลับมาอาละวาดก็ยังเปิดอยู่เสมอ ท้องฟ้ามืดครึ้มก็คล้ายฝนกำลังจะตกในเย็นวันหนึ่ง ปุ้มเก็บกระเป๋าเดินทางออกจากบ้าน เตรียมเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ ขณะที่เธอนั่งรถโดยสารออกจากหมู่บ้านไปตามทางลูกรัง เธอเหลียวมองแสงไฟริบหรี่ท้ายหมู่บ้าน ครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา ร่างกายและจิตใจเธอยิ่งขวัญเสียไม่น้อย แต่ลึกลงไปแล้ว เธอได้เติบโตกล้าหาญขึ้นจากการเผชิญหน้ากับปีศาจในตำนาน วินาทีสุดท้ายที่เธอหันกลับไปมอง เธอเหมือนเห็นเงาดำรูปร่างแมวตัวหนึ่ง ยืนอยู่ตรงเชิงทางโค้ง มันจ้องมองเธอด้วยตาสีแดง แต่มันอยู่นิ่งๆไม่ได้ไล่ตามหรือทำอะไร ก่อนภาพนั้นจะเลือนหายไปในสายฝนโปรยบาง นั่นอาจเป็นเพียงภาพหลอน หรือมันอาจจะยังคงอยู่จริง ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ตำนานผีปอบแมวดำก็ยังไม่จบสิ้น เพียงแต่หลบซ่อนในเงามืด รอเว